ปินบนเวทีนะคะ จากทีมงานเบื้องหลังทุกท่าน และจากแฟนๆทุกท่านที่มาเจอกันในวันนี้ค่ะ เพื่อทำให้เกิดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่างแรกเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นมินิคอนเสิร์ตที่มันไม่มินิจริงๆค่ะ เพราะว่าทุกคนมาเพื่อที่อยากที่จะมาทำให้เพื่อผู้เสียสละของเราจริง ๆนะคะ โดยที่ไม่คิดอะไรเลยจริง ๆ มาด้วยใจจริง ๆ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญแล้วก็ศิลปินที่มาในวันนี้มากๆทุกๆท่านเลยนะคะพวกเรา
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ซิสเตอร์เดย์
คะ ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ดีใจมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะ ภูมิใจมากๆจริงๆอ่ะมัน
ดีใจมากๆและอยู่กับพวกเราจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ว้าวแล้วขอบคุณแฟนๆด้วยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ยังไงปรบมือให้ตัวเองกันหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละอยู่กับเรามาตั้งแต่บ่ายนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่างานวันนี้ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ วันนี้เราก็ยังเปิดรับบริจาคกันอยู่นะคะไม่ได้หยุดรับบริจาคแค่นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่อยากโอนเงินเข้ามานะคะ ร่วมบริจาคได้นะคะ ทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สาขาอโศกหมายเลขบัญชี 032-46825 5-0 ซึ่งเราจำไม่ได้
จำไม่ได้เข้าไปในอินสตาแกรมเรา
ใช่ค่ะ
ย้ำอีกทีย้ำ
เนาะ
ใช่ค่ะ
อีกที
ไม่ต้องย้ำแล้วล่ะ
อ๋อไม่ต้องใช่ไหมจำไม่ได้แล้วใช่ไหมโอเค
คือง่ายง่ายกว่าเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของพวกเรารวมไป
เข้าที่ Facebook
อ่า
ถึง IG ด้วยข้อความทุกอย่างรายละเอียดมันระบุไว้หมดแล้ว
ค่ะ
ใช
นะคะ เข้าไปร่
่
ถูกต้องค่ะ
วมกันได้เลยค่ะ
ความช่วยเหลือเนี่ยยังเป็นที่ต้องการอยู่เสมอๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ แล้ววันนี้นะคะทุกภาคส่วนที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆ
ยาวเลย
แบบนี้นะคะ กราบขอบพระคุณกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 11 ในการให้ความสนับสนุนเรื่องที่จอดรถ แล้วก็การขนส่งเราขึ้นรถทหารบรรทุกเรามาที่นี่ happy และเซอร์มาก ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่เสื้อเขียวด้านหลังนู้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ค่ะเต้ย
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ร้านเสื้อผ้าเครื่องประดับสวยๆนะคะ จาก Mr. and Mrs. นะคะลูลาโฮมสไตล์นะคะ แล้วก็ขอบคุณ Him and Her ด้วยนะคะ จริงๆ รวมไปถึงอาหารอร่อยๆ ด้วยนะคะ
เสียงอะไร
มี I Do Catering ค่ะ Bake Me Peace แล้วก็ดาราดาเรรวมไปถึงมงคลชาของป้าโอบก็ได้
กำนันน้องค่ะค่ะ
ยอด ป้าโอบเนี่ยร่วมทำบุญกับเรามาเหมือนกัน
ทำไมต้องเสียงดังเหรอ
ไม่รู้ใช่แล้วยอด
เนาะ
เดี๋ยวจะมียอดประอบรวมเข้าไปด้วยนะคะ
ประมาณ ใช่แล้ว
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะได้หลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะ ขอบคุณมาก ๆค่ะ
ขอบคุณมาก ๆค่ะ และแน่นอนที่สุดนะคะ ขอบคุณสถานที่นะคะ กับร้าน The Box Prop and Studio นะคะสำหรับวันนี้ที่ให้พวกเรามาจัดงานค่ะ
ใช่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ๆจริง
ปรบมือให้กับ Bob Prop Studio ด้วยค่ะ
อยู่ไหนแล้วเจ้าของอยู่ด้านหลังนี่หว่าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ และตอนนี้นะคะ เงินรายได้ที่เราร่วมสมทบทุนกันทั้งหมดตั้งแต่เริ่มกิจกรรมตั้งแต่เริ่มงาน
ค่ะ
ตอนนี้เรารวบรวมเป็นยอดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
และต้องบอกเลยว่ากิจกรรมในครั้งนี้เรา